สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับอาจารย์อมรรัตน์นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะจะเป็นการพยากรณ์ประจำเดือนเมษายนสำหรับชาวราศีมังกรค่ะการพยากรณ์นะคะจะมุ่งเน้นดูดวงผ่านศาสตร์พลังตัวเลขนะคะจะดูกลุ่มดาวสองกลุ่มค่ะคือกลุ่มดาวใหญ่หรือนะคะดาวที่สถิตลอดทั้งเดือนนะคะและดาวย่อยค่ะที่เป็นดาวจรเดินนะคะหน้าบ้างถอยหลังบ้างนะคะประจำเดือนเมษายนนะคะฉะนั้นการดูแบบนี้ค่ะจะเป็นการดูแบบเกณฑ์ทั่วไปนะคะจะไม่ได้เจาะจงดวงชะตาของเพื่อนๆท่านใดโดยเฉพาะนะคะหากพยากรณ์ออกมาในเชิงลบไม่ดีตรงนี้ให้ใช้วิจารณญาณค่ะเพราะอาจารย์จะอ่านทั้งด้านบวกและด้านลบข้อระมัดระวังค่ะนะคะเรามาดูกลุ่มดาวค่ะที่ใหญ่ๆนะคะเป็นกลุ่มที่อยู่ตลอดทั้งเดือนส่งผลอะไรบ้างในภพเรือนของชาวราศีมังกรค่ะดาวแรกเลยที่เป็นดาวใหญ่นะคะคือดาวพฤหัสนะคะจะอยู่ตลอดทั้งเดือนเลยนะคะก็คือนะคะอยู่ในภพเรือนพันธุค่ะและยังอยู่ในภพเรือนสหัสสหัชชะคือมิตรสหายการพบปะผู้คนนะคะและอยู่ในภพวินาศด้วยนะคะส่งผลอะไรเดี๋ยวไปดูกันค่ะมาดูต่อมาค่ะนะคะดาวใหญ่ต่อมาคือดาวราหูค่ะนะคะดาวราหูตกอยู่ในภพนะคะตามตำราปริวัติเกตค่ะส่งผลด้านดีโชคการเปลี่ยนแปลงด้านการเงินครั้งใหญ่ค่ะฉะนั้นนะคะเดือนนี้ราหูให้โชคค่ะให้โชคใหญ่ค่ะนะคะอยู่ในภพสหัชชะอยู่ในภพการเงินพอดีเลยนะคะอยู่ในภพการเงินด้วยนะคะฉะนั้นส่งผลเรื่องข่าวดีเรื่องการเงินโชคลาภทางการเงินหรือเงินก้อนใหญ่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เรื่องการเงินค่ะมาดูต่อมาค่ะดาวใหญ่ต่อมาคือดาวพระเสาร์อยู่ในภพการเงินเช่นเดียวกันค่ะดาวใหญ่ต่อมาอีกหนึ่งดาวคือดาวมฤตยูสถิอยู่ในภพปุตตะบุตรบริวารค่ะนี่คือดาวใหญ่หลักๆหลักๆสี่ดาวอยู่ตลอดทั้งเดือนค่ะมาดูในส่วนของดาวย่อยค่ะดาวย่อยที่เดินหน้าถอยหลังกันค่ะดาวดาวย่อยหรือดาวจรค่ะดาวอาทิตย์ดาวพระพุธดาวพระศุกร์ดาวนะคะดาวพระเกตค่ะนะคะจรมาอยู่ในภพนะคะมาสถิอยู่ในภพสหัชชะคือมิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมค่ะส่งผลอะไรส่งผลด้านดีเพราะมีดาวใหญ่สถิอยู่ด้วยคือพฤหัสตกราชาโชคค่ะฉะนั้นส่งผลด้านดีค่ะคุณพบปะผู้คนเพื่อนฝูงให้โชคให้ลาภการพบปะผู้คนนะคะให้โอกาสหรือเห็นโอกาสใหม่ๆให้กับคุณค่ะนะคะนี่คือด้านดีค่ะมาดูดาวเล็กอีกหนึ่งดาวหรือดาวจรค่ะดาวอังคารเดินหน้ามาอยู่ในภพกดุมะการเงินการเดินทางของคุณค่ะเดินทางการขยันแล้วได้เงินค่ะดาวอังคารต้องขยันต้องลงมือทำเท่านั้นนำพาให้คุณได้เงินค่ะเพราะดาวอังคารเป็นดาวที่อยู่นิ่งไม่ได้ค่ะต้องลงแรงต้องทำอะไรบางอย่างค่ะดาวอังคารเนี่ยนะคะโดยเฉพาะใครทำงานข้าราชการนะทำงาน อ่าเป็นข้าราชการมีตำแหน่งยศต่างๆค่ะมีเกณฑ์นะคะมีเกณฑ์มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นด้วยค่ะนี่ก็คือในเรื่องของดาวจรค่ะมาดูดาวจรต่อมาค่ะดาวจันทร์ค่ะดาวจันทร์จรอยู่มามาอยู่ในภพวินาศค่ะและมีดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวพฤหัสตกราชาโชคแม้จะอยู่ในวินาศส่งผลด้านดีค่ะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้จากร้ายกลายเป็นดีเพราะพฤหัสเป็นดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นดาวแห่งบุญบารมีและยังหมายถึงสติปัญญานำพาให้คุณแก้ปัญหาได้ค่ะนี่คือแม้ตกวินาศแต่ส่งผลด้านดีค่ะนะคะนี่ก็คือดาวเล็กบวกกับดาวใหญ่ค่ะมาดูดาวนะคะอ่ะดาวเล็กนะคะดาวเล็กที่สำคัญคือดาวอาทิตย์ดาวพระพุธดาวพระพระศุกร์ค่ะส่งผลด้านดีโชคลาภนั่นเองนะคะมาไล่ดูค่ะในเกณฑ์เดือนเมษามีอะไรเด่นๆที่จะเกิดขึ้นและเปลี่ยนแปลงนะคะดาวใหญ่เลยค่ะดาวพฤหัสค่ะดาวพฤหัสนะคะและนะคะตกนะคะดาวพฤหัสตกราชาโชคนะคะและมีดาวนะคะเป็นดาวจรดาวเสริมค่ะที่มาสถิค่ะนะคะก็คือดาวอาทิตย์ดาวพระพุธดาวพระศุกร์ค่ะนะคะเป็นศูนย์นะคะเขาเรียกว่าศูนย์เป็นดาวช่วยหนุนนะคะเป็นดาวช่วยหนุนค่ะส่งผลอะไรส่งผลนะคะญาติพี่อ่าส่งผลเรื่องนะคะญาติพี่น้องนะคะช่วงนี้คุณจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องค่ะเพราะดาวพฤหัสอยู่ในภพนะคะพันธุญาติพี่น้องและก็อยู่ในภพสหัชชะด้วยและก็อยู่ในภพวินาศแต่ดาวมันเป็นดาวกำลังให้คุณด้านดีค่ะเพราะเป็นดาวตกราชาโชคจึงให้คุณด้านดีแม้จะตกวินาศจากร้ายกลายเป็นดีฉะนั้นเนี่ยมีดาวเล็กเข้ามาบวกเสริมด้วยค่ะอ่านะคะฉะนั้นชะตาของคุณค่ะหากคุณไปพบปะผู้คนนะคะได้เจอเพื่อนใหม่สังคมนะคะเจรจาต่อรองหรือไปทำงานที่ต้องเกี่ยวกับผู้คนค่ะมักจะให้คุณด้านดีเห็นโอกาสหรือทำเงินทำทองหรือได้เงินลาภจากการพบปะผู้คนค่ะและนอกจากนี้ค่ะการพบปะผู้คนค่ะหากคุณทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศต่างถิ่นอิทธิพลของดาวใหญ่คือดาวราหูจะหมายถึงต่างประเทศและยังหมายถึง Sixth Sense ไอเดียจิตสัมผัสด้วยคุณจะเห็นโอกาสเห็นนะไอเดียใหม่ๆค่ะในการที่คุณจะได้เงินจากการพบปะผู้คนเห็นเป็นโอกาสค่ะและดาวนะคะดาวเกตค่ะเป็นดาวแห่งต่างประเทศเหมือนกันและดาวพระเกตยังหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาปกปักรักษาคุ้มครองนะคะและยังหมายถึงความก้าวหน้านะคะความสำเร็จด้วยฉะนั้นการพบปะผู้คนนะคะการทำงานที่เกี่ยวข้องกับคนจะสำเร็จก้าวหน้าตามที่คุณคาดหวังและมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยค่ะฉะนั้นเดือนนี้คุณค่ะจะเป็นเดือนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมีความก้าวหน้านะคะในหน้าที่การงานการทำงานที่พบปะผู้คนประสบความสำเร็จทำงานต่างประเทศก็ประสบความสำเร็จรุ่งโรจน์ค่ะนี่คืออิทธิพลของดาวความหมายของดาวนะคะอ่ะมาดูต่อมานะคะมาดูการพยากรณ์เรื่องแรกกันก่อนเลยคือเรื่องของ การงานค่ะ การงานทุกการงานคือกัมมะค่ะ มีดาวประจำคือดาวพระศุกร์ค่ะ สติปัญญาดีในการทำงานค่ะ คุณจะเป็นคนเฉลียวฉลาด เป็นคนทันยุคทันกระแส เข้าใจโลกปรับตัวเองเก่ง ฉะนั้นคุณทำงานมักจะฉลาด ทำงานเนี่ยฉลาดในการทำงานค่ะนะคะอ่าและก็นะคะสมองคุณจะนะหาวิธีที่จะให้ได้เงินมาเยอะๆ หรือนะคะก็จะมักจะคิดเรื่องวิธีการหาเงิน คิดเรื่องความก้าวหน้า คิดเรื่องนะคะทำกำไรหรือนะคะหัวการค้าค่ะนะคะโดยเฉพาะหากคุณทำงานธุรกิจค่ะ เพราะอิทธิพลของดาวพระศุกร์นะคะ ส่วนใหญ่เลยสถิติที่อาจารย์ดูนะคะ ดาวพระศุกร์ส่วนใหญ่จะชอบทำงานที่เกี่ยวกับเป็นนายตัวเอง เป็นนักธุรกิจพ่อค้าแม่ขายค่อนข้างเยอะ มีไหมที่เป็นลูกจ้างก็มีเหมือนกันค่ะ แต่ก็มักจะทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างไม่ค่อยอยู่เฉยค่ะนะคะอ่านี่ก็คืออิทธิพลของดาวพระศุกร์ค่ะ สติปัญญาคุณเนี่ยแหละชอบการเรียนรู้ทันกระแสชอบเรียนรู้เทคโนโลยีสิ่งใหม่ๆค่ะนะคะอ่าและถ้าเกิดคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีออนไลน์หรือ ทำงานที่เกี่ยวข้องกับนะคะธุรกิจการค้าการขายการลงทุนมีเกณฑ์ทำกำไรนะคะหรือทำเงินก้อนใหญ่ให้กับคุณหรือมีลาภจากสิ่งเหล่านี้ค่ะเพราะนะคะดาวพระศุกร์ยังตกอยู่ในปุตตะบุตรบริวารแล้วยังมีดาวเสริมคือดาวมฤตยูซึ่งเป็นดาวแห่งเทคโนโลยีออนไลน์ดิจิตอลนะคะโดยเฉพาะใครเป็นนักลงทุนค่ะนะคะบุตรบริวารจะเกื้อหนุนการลงทุนเกื้อหนุนช่วยเหลือเรื่องเทคโนโลยีออนไลน์ค่ะก็จะทำให้คุณได้เงินเป็นกอบเป็นกำหรือมีลาภก้อนใหญ่เกิดขึ้นด้วยค่ะนะคะฉะนั้นมีเกณฑ์มีลาภก้อนใหญ่จากการทำธุรกิจการค้าเทคโนโลยีออนไลน์หรือลงทุนในกระแสใหม่ๆหรือ นะคะลงทุนในสินทรัพย์นะคะในเรื่องของอ่าดิจิตอลค่ะนะคะอิทธิพลของดาวมฤตยูนะคะมาดูต่อค่ะดาวการงานดาวพระศุกร์ยังอยู่ในภพสหัชชะคือมิตรสหายการพบปะผู้คนฉะนั้นนะคะคุณอย่าอยู่เฉยค่ะเรียนรู้พัฒนาแล้วไม่พอค่ะการพบปะผู้คนค่ะเพราะการพบปะผู้คนเนี่ยแหละนำพาโชคลาภหรือการเงินมาให้กับคุณทำให้คุณเห็นโอกาสค่ะและคุณมีเกณฑ์นะคะดาวพระอาทิตย์ดาวพระพุธค่ะการสื่อสารการพบปะผู้คนเนี่ยประสบความสำเร็จมีความก้าวหน้าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใครเป็นลูกจ้างข้าราชการก็มีเกณฑ์นะคะได้รับการช่วยเหลือเกื้อหนุนจากผู้คนให้หน้าที่การงานคุณเจริญก้าวหน้าด้วยค่ะนะคะนี่ก็คืออิทธิพลของดาวพระอาทิตย์กับ ดาวพระพุธที่อยู่ในภพสหัชชะคือมิตรสหายการพบปะผู้คนและมีดาวใหญ่คือดาวพฤหัสตกราชาโชคจึงส่งผลด้านดีค่ะเรื่องของการงานทำงานต่างประเทศนะคะอ่าหรือเกี่ยวข้องกับนะคะอ่าชาวต่างชาติค่ะมักจะรุ่งเรืองค่ะจะได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์หรือค้ำจุนทำให้รุ่งโรจน์รุ่งเรืองนั่นเองค่ะนี่ก็คือในเรื่องของการงานค่ะนะคะมาดูต่อมาค่ะดาวพระศุกร์ยังอยู่ในภพ นะคะ อยู่ในภพของสหัชชะแล้วอยู่ในภพปุตตะ ฉะนั้นการงานของคุณมักจะเกี่ยวกับบุตรบริวารญาติพี่น้องและนะคะ การพบปะผู้คนค่ะนะคะ บางทีนะคะคุณอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับผู้คนจำนวนมากๆค่ะ ก็มักจะประสบความสำเร็จง่ายขึ้นค่ะช่วงนี้นะคะ มาดูต่อมาค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ดาวพฤหัสนะคะ เล็งมาที่กัมมะ ซึ่งอยู่ในภพพันธุค่ะนะคะ อ่า และก็ตกราชาโชคด้วย นั่นหมายความว่าช่วงนี้ค่ะ การงานคุณมักจะได้รับการช่วยเหลือจากญาติพี่น้องค่ะนะคะ หรือนะคะ ญาติพี่น้องค่ะ อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องทำธุรกิจร่วมกับญาติพี่น้องก็ได้ค่ะนะคะ อ่า และก็มันตกวิ- วินาศด้วย นั่นหมายความว่านะคะ จากร้ายกลายเป็นดี เพราะพฤหัสเป็นคุณนะคะ ตกราชาโชคค่ะ อาจจะมีหลายเรื่องราวที่อาจจะต้องมาแก้ไขปัญหาในเรื่องของการงานคุณ แต่ก็จะแก้ไขไปได้ด้วยดีค่ะนะคะ เพราะมันจากร้ายกลายเป็นดีนะ เจอปัญหาก็แก้ได้ค่ะนะคะ ในเรื่องของการงานนะ มาดูต่อมาค่ะ ในเรื่องของการงานแล้วค่ะ มาดูในเรื่องของการเงินโชคลาภกันบ้างค่ะ ดาวการเงินค่ะนะคะ มีดาวประจำคือดาวราหูและดาวราหูให้คุณด้านดี เพราะตกปริวัติเกตนะคะ หมายความว่ายังไงนะคะ หมายถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เรื่องของการเงินนะคะ และดาวราหูก็อยู่ในภพการเงินพอดีเลย ดาวราหูอยู่ในภพการเงินและยังอยู่ในภพสหัชชะ มิตรสหายเพื่อนฝูงสังคม ฉะนั้นการเงินคุณค่ะ จะมาจากการพบปะนะคะ ผู้คนนะคะ คุณจะเห็นโอกาสใหม่ๆ และยังหมายถึงงานที่เกี่ยวข้องกับนะคะ อ่า หมายเลขแปด หมายเลขเก้านะคะ หมายเลขแปด คือราหูเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับนะคะ เรื่องงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศด้วย ราหูหมายถึงต่างประเทศ และยังหมายถึงนะคะ พลังงานจิตวิญญาณนะคะ และยังหมายถึงนะคะ ไอเดียความคิดสร้างสรรค์นะคะ รวมถึงนะคะ Sixth Sense พิเศษนะคะ ฉะนั้นงานคุณค่ะ คุณจะมี Sixth Sense พิเศษ ไอเดียใหม่ๆ และทำให้คุณได้เงินนะคะ ได้เงินเป็นกอบเป็นกำ หรือไอเดียคุณในการไปพบปะผู้คนค่ะ ทำให้คุณเห็นโอกาสและทำเงินเป็นกอบเป็นกำให้กับคุณค่ะ นอกจากนี้ค่ะ การเงินคุณค่ะนะคะ อ่า เข้าไปเกี่ยวกับผู้คนแล้วยังเกี่ยวข้องกับอำนาจชื่อเสียงเกียรติยศด้วยความก้าวหน้าความสำเร็จด้วยนะคะ ฉะนั้นการเงินคุณค่ะ ทำงานต่างประเทศ ทำงานเป็นครูเป็นโค้ชอาจารย์ค่ะนะคะ และก็ทำงานที่เกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะๆค่ะ จะประสบความสำเร็จนะคะ ทำธุรกิจการค้าการขายจะมีเกณฑ์ทำกำไรหรือว่าได้รับผลตอบแทนเป็นกอบเป็นกำหรือมีโชคทางการเงินเกิดขึ้นทำกำไรได้นั่นเองนะคะ อ่ะ นี่ก็คือในเรื่องของการงานและดาวที่เชื่อมโยงเกี่ยวข้องค่ะ มาดูต่อมาค่ะ ดาวการเงินมีดาวอังคาร หมายความว่าคุณอยู่เฉยๆรอรับโชคไม่ได้ค่ะ ต้องลงแรงต้องขยันค่ะ คือเงินจะมาหาคุณก็คือการที่คุณจะต้องใช้ นะคะ ตัวคุณเองเนี่ยแหละนะคะ เป็นคนนำพาค่ะนะคะ จะรอเฉยๆไม่ได้ เพราะดาวอังคารหมายความว่าต้องลง ต้องลงแรง ต้องขยัน ต้องนะคะ ไปพบปะเคลื่อนย้ายตัวเองไปพบปะไปหาผู้คนค่ะ นำ ซึ่งนำพาการเงินมาให้คุณค่ะ ถ้าวันนี้คุณเจอปัญหาอะไรอยู่ในเรื่องของการเงินค่ะ นะคะ อ่ะ อยู่เฉยๆไม่ได้ค่ะนะคะ มีสติค่ะ และก็นะคะ เรียนรู้นะคะ ค้นหานะคะ หรือนะคะ ลงแรงค่ะนะคะ ลงแรงทำงานค่ะ ขยันแล้วก็ประสบความสำเร็จค่ะ เรื่องการเงินค่ะ เพราะการเงินค่ะนะคะ มีดาวที่เดินมาสถิตและมีดาวใหญ่ค่ะ คือดาวพระเสาร์ค่ะ อยู่ในภพการเงินค่ะ ดาวพระเสาร์หมายความว่านะคะ เงินจะมาจากความสามารถคุณ มาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณค่ะ และก็ยังหมายถึงนะคะ เงินจะมาจากการที่คุณค่ะ มีระบบมีระเบียบค่ะ วางแผนนั่นเองนะ เพราะดาวพระเสาร์หมายถึงทำอะไรเป็นระบบระเบียบค่ะ ยังหมายถึงงานที่มาจากการลงแรงของคุณค่ะ และยังหมายถึงงาน ถ้าเกิดคุณทำงานที่เกี่ยวกับเกษตรกร งานที่เกี่ยวกับนะคะ อสังหาริมทรัพย์ ที่ดินนะคะ บ้านนะคะ เป็นนายหน้าอะไรเหล่านี้ค่ะ จะส่งผลคุณด้านดีค่ะ ก็มักจะประสบความสำเร็จเป็นพิเศษค่ะ อ่า เพราะมาจากความสามารถตัวเองเป็นหลักเลยค่ะนะคะ อ่า ส- สรุปแล้วคืองานนะคะ ที่โดดเด่นที่เกื้อนะคะ เกื้อหนุนนะคะ อ่า การพบปะผู้คนนำพาให้คุณมีโชคก้อนใหญ่ และทำงานต่างประเทศ ทำงานเกี่ยวเทคโนโลยีการสื่อสาร โชค มีโชคเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ค่ะนะคะ อิทธิพลของดาวนั่นเอง และเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นะคะ มาจากดาวพระเสาร์นะคะ ที่เกี่ยวข้องมีเกณฑ์ได้รับเงินกลุ่มเหล่านี้ค่ะ รวมถึงอยู่เฉยไม่ได้ต้องลงแรงค่ะนะคะ อ่ะ ข้อต้องระวังด้านดีมาแล้ว ด้านระวังคืออะไร ดาวพระเสาร์ใจร้อนต้องระวัง ขออภัยดาวอังคารค่ะ ที่เดินมาสถิตอยู่ในกระดุมมะ ดาวอังคารจะมีลักษณะของความร้อน อารมณ์ร้อน หงุดหงิด โมโหง่าย ตรงนี้ให้ระวัง เพราะอารมณ์จะส่งผลต่อการเงิน การตัดสินใจการเงินได้ ต้องระวัง ข้อระวังที่สองคือดาวพระเสาร์ การคิดมาก การวิตกกังวลค่ะ ก็ต้องระวัง เพราะเวลาเราเครียดวิตกกังวลส่งผลต่อสุขภาพและการตัดสินใจเช่นเดียวกัน ข้อระวังต่อมา อิทธิพลของดาวราหูมีด้านดีแล้ว ด้านที่ต้องระวังราหูคือ นะคะ ให้ระวังการเชื่อคนง่ายนะคะ หรือนะคะ อารมณ์เราเนี่ย อารมณ์นะ โดยเฉพาะใครเป็นนักลงทุนนะคะ อ่า ระวังนะคะ ระวังเรื่องของอารมณ์ผันผวน อารมณ์นะ อารมณ์โลภ อารมณ์นะคะ อารมณ์กลัวนะคะ อารมณ์ อ่า พูดง่ายๆคือโลภ ถ้าเราลงทุนเนี่ยนะคะ เรามีความโลภมากเกิน หรือมีความอยาก หรือต้องการเยอะเกิน มันก็ส่งผลต่อการตัดสินใจผิดพลาด หรืออาจจะเกิดความเสียหายได้นะคะ อย่างเช่นนะ ไปลงทุนนะ คนชวนให้ทำสิ่งนู้นสิ่งนี้ หรือไปเชื่อคนอื่น อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องระวังค่ะนะคะ ข้อดีมีนะคะ ข้อระวังมีนะคะ เพราะมันอยู่ในภพการเงินค่ะนะคะ อ่ะ ฉะนั้นสรุปแล้วเรื่องการเงินนะคะ ด้านดีมีมากกว่าด้านไม่ดี เพราะราหู ราหูมันส่งผลด้านดีค่ะนะคะอ่ะนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ด้าน ด้านการเงินนะคะ ราหูนะคะ ภพกดุมมะค่ะนะคะ ภพการเงินเนี่ยเล็งมาที่ดาวอาทิตย์ค่ะ ดาวอาทิตย์ตกมรณะหมายความว่ายังไงอะนะคะ มรณะนะคะ คุณจะนะคะ ให้ระวังนะ เป็นข้อระวังก็แล้วกัน เพราะดาวอาทิตย์หมายถึงอารมณ์ร้อนนะคะ นะคะ ดาวอังคารก็อารมณ์ร้อนเหมือนกัน มาชนกับอาทิตย์อีก อารมณ์ร้อนเหมือนกันเลย ฉะนั้นระวังการจ่ายเงินนะคะ การจ่ายเงิน การสูญเสียเงินเพราะอารมณ์ค่ะ เป็นข้อระวังนะคะ อ่ะ นะคะ และการคิดมาก การวิตกกังวลเรื่องการเงินเป็นข้อระวังนะคะ อาจารย์บอกก่อนนะคะ มันแค่ระวังเฉยๆ แต่ถ้าเรามีระบบระเบียบ เราไม่ได้ใจร้อนก็ไม่ต้องห่วงค่ะนะคะ เราเป็นคนชอบทำสมาธิอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงค่ะนะคะ แต่ถ้าเราเป็นคนที่อารมณ์ร้อนและมักจะสูญเสียเงินหรือต้องจ่ายเงินไปแบบเพราะอารมณ์ตรงนี้ก็ไปฝึกค่ะ ไปฝึกให้ควบคุมอารมณ์เราไว้ค่ะนะคะ อ่ะ นี่ก็คือเกณฑ์นะคะ ในเรื่องของ เรื่องของการเงินค่ะ ในเรื่องของการเงินนะคะ สรุปในเรื่องของการเงินนะคะ ข้อดีมีเกณฑ์รับเงินก้อนใหญ่เกิดขึ้นค่ะ มีข้อดาวใหญ่ให้คุณในดวงชะตานะคะ ให้คุณด้านดีนะคะ เขาเรียกว่าดีเลิศในเรื่องของการเงินในเดือนนี้ค่ะ ดาวใหญ่และก็ดาวราหูส่งผลด้านดีนะคะ และมีเกณฑ์ได้ยานพาหนะเกิดขึ้นด้วยค่ะนะคะ อ่ะ ส่งผลด้านดี ฉะนั้นตลอดทั้งดีเลยมีโชคนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงด้านการเงินนะคะ โชคใหญ่การเงินค่ะ ชะตาพลิกสู่ความมั่งคั่งค่ะ บางคนอาจจะได้รับ อ่า ได้รับเงินก้อนใหญ่เลย เพราะแต่ละคนก็อาจจะมีเส้นทางชีวิตที่แตกต่างกัน พยากรณ์เนี่ยมันอยู่ที่งานที่เราทำหรือธุรกิจที่เราทำด้วยค่ะนะคะ ฉะนั้นแต่ละคนก็อาจจะรับไม่เท่ากันค่ะ เพราะอยู่ที่เราสร้างบุญแต่ละคนสร้างบุญในที่นี้คืออะไร ใจเราที่สงบ อาชีพที่เราสร้างนั่นเองนะคะ สิ่งที่เราลงน้ำ น้ำพักน้ำแรงค่ะ ปัจจัยที่เราสร้างนั่นเองนะคะ อ่า นี่ก็คือในเรื่องของการเงิน ฉะนั้นมีเกณฑ์ได้รับโชคก้อนใหญ่ มีการเปลี่ยนแปลงทางการเงินค่ะ ต่อมาค่ะ เรื่องดี เรื่องการเงินแล้ว โชคลาภ โชคลาภตกอยู่ในภพนะคะ ลาภะมีดาวประจำคือดาวอังคาร โชคลาภล้วนส่วนใหญ่จะมาจากตัวเองเป็นหลักเลยนะคะ มาจากตัวเองนำพาค่ะ เพราะดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวแห่งโชคลาภ และยัง และยังจรไปอยู่ในภพการเงินอีกนะ นั่นหมายความว่าการเงินค่ะ ก็มักจะมาจากโชคลาภ อ่า การเงินเนี่ยของคุณค่ะนะ มักจะมาจากตัวเองและมาจากอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่ด้วย ฉะนั้นเดือนนี้ค่ะ โชคลาภคุณจะมาจากอสังหาริมทรัพย์นะคะ อสังหาริมทรัพย์นะคะ ที่อยู่นะคะ บ้านนะคะ อ่า ที่ดินต่างๆค่ะ มรดกค่ะนะคะ โชคลาภนะคะ เพราะมันจะเกี่ยวโยงกับ ดาวพระเสาร์ค่ะ และเกี่ยวโยงกับดาวราหูด้วย เพราะราหูหมายถึงการเงินนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงการเงินในเดือนนี้นะคะอ่ะนี่ก็คือในเรื่องโชคลาภการเงินค่ะนะคะ มาดูในส่วนของคู่ครองกันบ้างค่ะ ในส่วนของคู่ครองนะคะ ดาวนะคะ ดาวที่เกี่ยวคู่ครองคือดาวจันทร์ค่ะ ดาวจันทร์ค่ะนะ หมายถึงนะคะ ความมีเสน่ห์นะคะอ่ะและก็คนรักคนชอบคนอุปถัมภ์นะคะ ชะตาของคุณค่ะ เนื่องจากชาวราศีมังกรมีดาวประจำคือดาวพระเสาร์เป็นคนจริงจังกับชีวิตนะคะ ตรงไปตรงมามีเหตุมีผลมีระบบระเบียบค่ะนะคะ และมักจะกังวลการคิดมากค่ะ เพราะดาวพระเสาร์จะส่งผลต่อการคิดมากการวิตกกังวลค่ะนะคะ ดวงชะตาคุณเนี่ยเล็งไปที่คู่ครองค่ะ คู่ครองนะคะ ปัตตานีบางทีคุณก็มักจะกังวลนะคะ ในเรื่องของคู่ครองนะคะ อ่า และหากใครโสดอยู่ค่ะนะ ใครโสดอยู่มีเกณฑ์เจอคนที่ถูกใจเกิดขึ้นนะคะ เนื่องจากดาวจันทร์ค่ะนะคะ เดินมาสถิตอยู่ในภพนะคะ ภพนะคะ วินาศและมีดาวประจำคือดาวพฤหัสจากร้ายจะกลายเป็นดี ดาวพฤหัสตกราชาโชคค่ะ ช่วงนี้จะมีเสน่ห์มีเกณฑ์เจอคนที่ถูกใจหน้าที่การงานที่ดีค่ะนะคะ แต่ก็เป็นช่วงที่ค่อยๆเรียนรู้ค่ะนะคะ ค่อยๆเรียนรู้อย่าใจร้อนค่ะ ให้ผ่านเดือนนี้ไปก่อนนะคะอ่ะนะคะ ฉะนั้นใครโสดอยู่มีเกณฑ์เจอคนที่ถูกใจ ค่อยๆเรียนรู้พัฒนากันไปให้ระวังอารมณ์ร้อนนะคะ และต่อมาค่ะสำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วช่วงนี้เป็นยังไงคู่ครองจากร้ายจะกลายเป็นดีหมายความว่าไงใครที่คบกันอยู่เคย ขัดแย้งมีปัญหาไม่เข้าใจจะ ค่อยๆคลี่คลายเห็นวิธีการแก้ปัญหาค่ะจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีค่ะนะคะอ่าและอาจจะถึงขั้นแต่งงานได้ค่ะเพราะมันจากร้ายกลายเป็นดีนั่นเองนะคะอ่าสำหรับใครที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วค่ะครอบครัวจะมีการสร้างความมั่นคงมีเกณฑ์มีเงินก้อนใหญ่เกิดขึ้นด้วยค่ะเพราะอิทธิพลของดาวพฤหัสตกราชาโชคค่ะก็ส่งส่งผลคุณด้านดีนั่นเองนะคะนี่ก็คือในเรื่องของการพยากรณ์ในเดือนเมษายนสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ การพยากรณ์ครั้งนี้ค่ะอาจารย์จะพยากรณ์มีทั้งด้านบวกและด้านลบนะคะและเป็นเพียงแค่เกณฑ์สถิติเท่านั้นมันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้ค่ะฉะนั้นเพื่อนๆฟังอยู่นะคะก็อย่าไปซีเรียสหรือไปเครียดกับการพยากรณ์กรณีที่อาจารย์อ่านด้านลบๆค่ะนะคะอ่ะสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือเราไม่ประมาทชีวิตค่ะการพยากรณ์ก็เหมือนกับนะคะให้เราระมัดระวังค่ะนะคะให้เราเลือกรับด้านดีๆไว้และก็นะคะมีสติอยู่เสมอค่ะไม่ประมาทกับชีวิตค่ะนะคะเราควบคุมความคิดนะคะและอารมณ์เราได้ค่ะตรงนี้สำคัญค่ะชาวพุทธเราก็สอนเรื่องจิตกันอยู่แล้วนะคะ อาจารย์คงพยากรณ์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับการพยากรณ์ในครั้งนี้ค่ะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมร่วมกันแสดงความคิดเห็นกดไลค์ Subscribe ไว้ค่ะทุกเดือนนะคะทุกเดือนจะมีการพยากรณ์สองรูปแบบคือไพ่ยิปซีจะแยกเป็นหนึ่งคลิปเลยมาจากเพื่อนๆนะคะแนะนำให้ทำแยกเพราะบางคนเขาจะชอบเฉพาะไพ่บางคนก็จะชอบเฉพาะศาสตร์ตัวเลขอาจารย์เลยแยกนะคะสองศาสตร์ออกไปนะคะใครชอบพลังตัวเลขก็มาติดตามคลิปพลังตัวเลขค่ะใครชอบศาสตร์ไพ่ยิปซีก็สามารถมาติดตามศาสตร์ไพ่ยิปซีได้ค่ะเพราะอาจารย์จะมีทำคลิปนะคะอ่าทุกๆเดือนค่ะนะคะสำหรับตัวเลขค่ะก็คงจะพยากรณ์เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับการพยากรณ์ตัวเลขก็คงจะเพียงเท่านี้ก่อนอาจารย์จะปิดท้ายนะคะด้วยคอร์สออนไลน์ค่ะสำหรับท่านใดมองหารายได้เสริมงานอดิเรกและสนใจเรื่องศาสตร์นะคะโหราศาสตร์ตัวเลขค่ะนะคะสำหรับคอร์สที่หนึ่งค่ะเป็นคอร์สพลังตัวเลขนะคะชื่อว่าคอร์สหมอดูเงินล้านนะคะพลังตัวเลขเจ็ดหลักจนถึงเก้าหลักนะคะคอร์สนี้ค่ะ นะ จะสอนตัวเลขค่ะนะตั้งแต่พื้นฐานจนคุณสามารถพยากรณ์ได้นะคะจะสอนผ่านคลิปนะคะคลิปวิดีโอและไลฟ์สดเก่าค่ะนะคะโดยขณะช่วงที่เรียนค่ะไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถมาปรึกษาอาจารย์ได้สอนผ่าน สอนผ่านออนไลน์กลุ่มปิด เฟซบุ๊ก ค่ะในคอร์สนี้จะมีฟรีอีบุ๊กเป็นคู่มือหมอดูนะคะในคอร์สนี้ค่ะก็จะมีการสอนนะคะอ่าพิเศษให้เรื่องจักรราศีด้วยนะคะเพื่อให้รู้จักการคำนวณหาจักระรวมถึงนะคะการเชื่อมโยงภพและการอ่านด้วยนะคะในคอร์สนี้จะมีการสอนเรื่องการจับคู่นะคะคู่นะคะการหาตัวเลขมงคลการหาตัวเลขโทรศัพท์สวยนะคะก็จะมีสอนพิเศษให้ด้วยนะคะใครสนใจคอร์สนี้ค่ะ ก็สามารถติดต่อผ่านไลน์เข้ามาได้นะคะในคอร์สนี้จะมีการสอนพิเศษเพิ่มเติมให้เป็นการสอนออนไลน์นะคะให้ในคลิปเก่าๆนั่นเองในไลฟ์ก่อนนะคะในการไลฟ์สดของอาจารย์นั่นเองนะคะก็จะมีสอนพิเศษให้นะคะใครสนใจคอร์สนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดหรือติดต่ออ่านรายละเอียดที่นะคะอ่าข้อมูลนะคะใน ในลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ค่ะนะคะส่วนคอร์สที่สองค่ะจะเป็นคอร์สไพ่ยิปซีพลังจิตค่ะคอร์สนี้จะสอนสามหลักสูตรนะคะสอนหลักสูตรที่หนึ่งจะสอนไพ่ยิปซีการวางไพ่การอ่านส่วนหลักสูตรที่สองจะสอนวิธีการทำงานออนไลน์เทคนิคการเป็นครูเป็นโค้ชการเป็นที่ปรึกษาการจัดทำคอร์สออนไลน์จะสอนไว้ในหลักสูตรที่สองนะคะเทคนิคการจับเงินหลักแสนจนถึงหลักล้านประสบการณ์ของอาจารย์นะคะเพราะอาจารย์ทำอาชีพนี้มาสิบปีแล้วนะคะก็จะมีให้เทคนิคนะคะวิธีการหารายได้จากอาชีพหมอดูในยุคกระแสดิจิตอลนะคะจากประสบการณ์อาจารย์ก็จะมีสอนอยู่ในหลักสูตรที่สองค่ะส่วนหลักสูตรที่สามค่ะจะสอนด้านจิตวิญญาณไพ่ยิปซีและเทคนิคการอ่านพลังงานค่ะ ในยุคนี้ค่ะอาชีพหมอดูหาเงินง่ายมากกว่าเมื่อ สิบ ปีช่วงที่อาจารย์เริ่มต้นค่ะ เพราะยุคนี้เป็นยุคดิจิตอลเรามีมือถือเราก็หารายได้ได้ค่ะ หัวใจสำคัญคือการลงทุนกับความรู้ ความรู้นั้นติดตัวเราไปตลอดชีวิตค่ะ อาชีพนี้เป็นวิชาแขนงหนึ่ง เราลงทุนความรู้มันติดตัวเราไปตลอดเลย หารายได้ได้ตลอดอยู่ที่ตัวเราว่าเราจะนะคะทำหรือไม่ทำแค่นั้นเอง และยุคนี้เป็นยุคดิจิตอลค่ะ แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของฟรีค่ะ มันเป็นช่องทางรายได้ให้กับเรา และช่องทางเหล่านี้เนี่ยแหละ มันอาจจะทำให้คุณดังก็ได้ จับเงินเท่าไหร่ก็ได้ อยู่ที่ตัวคุณกำหนดเลยนะคะ อาจารย์ยกตัวอย่างค่ะ รายได้มีอะไรบ้าง ดูดวงค่ะ คุณสามารถดูดวงได้ทั่วประเทศไทยทั่วโลกเลย ส่วนรายได้ที่สองค่ะ รายได้จากการสอนคนค่ะ ตรงนี้คุณสามารถสอนคนได้เลย เมื่อคุณมีประสบการณ์ เมื่อคุณดูดวงเป็น คุณก็สอนคนได้ค่ะ ซึ่งอาจารย์จะมีสอนวิธีการสอนคนผ่านออนไลน์ด้วยค่ะ นี่คือรายได้จากการเป็นครูหรือเป็นโค้ชหรือนะคะสอนคนค่ะ รายได้ที่สามค่ะนะคะกำลังเป็นที่นิยมเลย บางคนไม่ชอบดูดวง บางคนไม่ชอบสอนค่ะ ทำแค่คลิปค่ะนะคะ ทำแค่คลิปไลฟ์สดค่ะ ดูดวงให้คนฟรีค่ะ คุณก็มีรายได้จากค่าโฆษณาค่ะ ค่าโฆษณานะคะ ค่าของขวัญค่ะนะคะ คะแนนถูกใจต่างๆในแพลตฟอร์มต่างๆค่ะ อาจารย์ทำมากับตัวประสบการณ์ของอาจารย์ค่ะ ทำช่อง YouTube ค่ะ ก็มีรายได้ไม่ต่ำกว่าหลักห้าค่ะ คุณอยู่ที่คุณจะกำหนด อยู่ที่คุณขยันค่ะนะคะ อยู่ที่เราจริงๆค่ะ คุณขยันทำ คุณก็มีรายได้มากขึ้นค่ะ นี่คือตัวอย่างเท่านั้นนะคะ นะคะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อผ่านไลน์เข้ามาได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ